ความเสี่ยงในการปลอมตัวเพิ่มขึ้น เมื่อจงเวนถูกจับตามองมากขึ้นจากทั้งแก๊งและจากตำรวจที่ทำงานร่วมกับเขาในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจลับ เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และตัดสินใจอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้การปฏิบัติการของเขาพังทลาย หรือทำให้เขาถูกเปิดเผย การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด และการแทรกซึมลับๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่ท้าทาย การเผชิญหน้าครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อจงเวนต้องพยายามทำให้มาสเตอร์เชงเชื่อใจเขามากขึ้น ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องหาทางใช้ข้อมูลที่ได้มา เพื่อล้มแก๊งหมี และเปิดเผยความลับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมอาชญากรรมของพวกเขา มาสเตอร์เชงเป็นคนที่รอบคอบ และรู้จักทำลายคู่แข่งทุกรายอย่างไม่ลังเล ดังนั้นการแสดงให้เขาเห็นว่าจงเวนเป็นคนเชื่อถือได้จึงเป็นเรื่องยาก เมื่อการแทรกซึมใกล้ถึงจุดสิ้นสุด จงเวนต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับข้อมูลที่เขามี และต้องเผชิญกับการเลือกที่ยากลำบาก เมื่อเห็นว่ามาสเตอร์เชงกำลังจะเปิดเผยข้อมูลที่สามารถทำลายทั้งการปฏิบัติการของตำรวจและภารกิจของเขา การแตกหักของความสัมพันธ์ภายในแก๊งเกิดขึ้นช่วงนี้ โดยจงเวนต้องเลือกว่าจะยอมให้แก๊งนี้ครอบงำเขา หรือจะทำลายพวกเขาในที่สุด ในฉากสุดท้ายของหนัง จงเวนต้องเผชิญหน้ากับมาสเตอร์เชงและสมาชิกแก๊งที่เหลือ ซึ่งต่างคนต่างต้องการที่จะเอาชีวิตกันเอง เพื่อที่จะควบคุมอำนาจ และตำแหน่งในแก๊งที่รุนแรงและเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน การต่อสู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและแก๊งอาชญากรถึงขีดสุดในฉากนี้ โดยมีการต่อสู้ที่ดุเดือด ทั้งในระยะใกล้และการใช้ปืน เป็นฉากที่ต้องใช้ทั้งทักษะการต่อสู้และคิดเร็วเพื่อเอาชนะ